สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเรื่องของโครงทัดนะฮะโครงของอาคาร หลังนี้อาคารจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงทัดของเราเนี่ยความสูงของโครงเนี่ยจะ 1 เมตรนะครับ สังเกตไหมฮะตรงนี้เราจะใช้เป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะครับ แล้วก็ทำสีอีกรอบนึงนะครับ แล้วใช้ประกบคู่นะครับ ระยะถักของโครงนี้คือ 1 เมตรนะครับ 1 เมตรเนี่ยเราจะใช้อยู่ 2 โครง เพราะฝั่งละ10เมตร มันก็จะเป็น 20 เมตรใช่ไหมครับ เรามาดูฮะ อันนี้คือความยาวของโครงนี่นะครับ 10 เมตร ข้อดีของเหล็กกัลวาไนซ์คือมันจะเป็นกัลวาไนซ์ทั้งเนื้อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของสนิมเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะฮะ คือเป็นสนิมยากนะครับ แล้วเรามาทาสีภาพอีกทีหนึ่งนะฮะ สังเกตไหมครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นเพจนะฮะ เป็นเพจที่เราเชื่อมที่โรงงานเรียบร้อยนะฮะ เราประกอบโครงที่2เสร็จแล้วก็มาประกบกับเพจนี้ใช้ระบบน็อตนะฮะหรือโบลต์เนี่ยยึดเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น ไซต์งานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะที่ขอนแก่น ตอนนี้เราก็อยู่ในระหว่างทำสีแล้วก็ผลิตเป็นชิ้นส่วนแบบนี้นะครับทำสีด้านนี้คือทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีอยู่สองไซต์งานนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มี2โครงฮะวันนี้ชมแบบสั้นๆก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ